มีคนไหม มีคนไหม อยู่โรงพยาบาลเหรอ ขายบ้านเลขที่แล้วนะ
เดี๋ยวขาออกก็ได้ ขาออกก็ได้
ไปด้วยนะครับ
ลุงถ่ายเป็นภาพนิ่ง
เอาน้องเข้าไป ผู้ชายเข้าไป เข้าไป เข้าไป
เดี๋ยว
อยู่ในนี้ใช่ไหมครับ
อ่ะ เข้าไปเปิด
นี่นะครับ ของเท่าไหร่รู้ไหม
เคลียร์
มาดูห้องนี้นะ
มาน้องเข้า น้องผู้หญิงมาดู
น้องผู้หญิงไปดูป่ะ
ชวนพี่น้องสื่อมวลชนมานะครับ เพื่อที่จะแถลงข่าวการจับกุมโดยตรงนะครับ ผมจะไม่ ประชาสัมพันธ์หว่านให้บุคคลทั่วไปนะ เอาคนที่มีเบาะแสจริงๆ เมื่อไปตั้งจุดสกัดนะครับ ก็พบรถยนต์เก๋งนะครับ บ้านเช่า ซึ่งเช่าไว้ 3 เดือนแล้วนะครับ ก็พบยาเสพติด ครั้งนี้ 100,000 เม็ด ซุกซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้า สอบถามว่าได้มาจากไหน เขาก็บอกว่า ได้รับ มาจากที่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรที่แม่ยาวนะครับ มีคนมาวางไว้ อันนี้เป็นขบวนการของผู้ลำเลียงยาเสพติดเลยนะครับ จะใช้รูปแบบนี้ทั้งหมดนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้จับกุมตัวทั้งสองคน นะครับ ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี แล้วก็มีการขยายผล ว่าสองคนไม่น่าที่จะทำแค่สองคน น่าจะมีคนร่วมกระบวนการอยู่ด้วยนะครับ เขาก็ยอมรับนะครับว่า ก็มีคนร่วมขบวนการอยู่จริงนะครับ เป็นชายหญิงอีกคู่หนึ่งนะครับ เป็นคนเชียงรายคนหนึ่ง แล้วคนทางภาคอีสานอีกคนหนึ่งนะครับ เป็นคนที่จัดหารถเช่า แล้วก็ลำเลียงยาเสพติดนะครับ ส่งพื้นที่ แยกเป็นสองจังหวัด ก็คือ ขึ้นรถโดยสารไปลงที่ชัยภูมิที่หนึ่ง ไปลงที่กรุงเทพฯ ที่หนึ่ง โดยมีคนสั่งการอยู่ทางภาคอีสานนะครับ เรามีชื่อมี รายละเอียดทั้งหมดเรียบร้อยนะครับ